Linear Programming นะครับ หรือกำหนดการเชิงเส้นนะครับ ก็จะมีขั้นตอน เอ่อ อยู่เจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะครับ สร้างตารางสรุป เขียนสมการ สร้างสมการ เขียนกราฟ หาพื้นที่ร่วม หาจุดยอด ทดสอบจุดยอด แล้วก็ตัดสินใจ ตอนนี้เราลองมาดูโจทย์บ้างครับ โจทย์นี้ อันดับแรกเวลาเราอ่านโจทย์เนี่ยนะครับ อาจจะอ่านผ่านๆไปสักรอบก่อนก็ได้ แต่พอรอบอ่านรอบที่สองเนี่ย สิ่งแรกที่ สิ่งแรกที่เราควรจะแกะออกมาจากโจทย์ให้ได้นะครับ ก็คือเป้าหมายก่อน อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้ครับ โรงงานผลิตขนมไทยโบราณ มีการผลิตขนมสองชนิด สังขยาไข่กับขนมหม้อแกง เอาละนะ ก็ทำสังขยาไข่กับขนมหม้อแกงเนาะ โรงงานทำการผลิตสิ่งนี้นะครับ ซึ่งในการผลิตของเขาเนี่ย ก็จะมีวัตถุดิบสามประเภทนะครับ คือไข่เป็ด กะทิ น้ำตาลปึก โดยเขามีไข่เป็ดอยู่เนี่ย สิบหก กิโลกรัม มีกะทิอยู่ สิบหก กิโลกรัม มีน้ำตาลปึก สิบ สามสิบ กิโลกรัม นั่นหมายความว่าคุณจะผลิตอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะ ต้องใช้วัตถุดิบไม่เกินนี้นะครับ เพราะก็มีอยู่แค่ สิบหก สิบหก แล้วก็ สามสิบ เนี่ยถึงเงื่อนไขแล้วครับ แต่โอเคเราอ่านตอนแรกเราอาจจะไม่รู้ก็ให้มานั่นก่อนก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆแกะไป ในการผลิตสังขยาไข่ ต้องใช้ไข่เป็ด สอง กิโลกรัมนะครับ ใช้กะทิ หนึ่ง กิโลกรัม และน้ำ น้ำตาลปึกเนี่ย หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ สังขยาไข่ หนึ่ง หน่วยเนี่ยนะ หนึ่ง กิโลเนี่ยนะครับ ในขณะที่การผลิตขนมหม้อแกงเนี่ยใช้ไข่เป็ดเนี่ย หนึ่ง กิโลกรัม กะทิ หนึ่ง กิโลกรัม และน้ำตาลปึกเนี่ย น้ำตาลปึกเนี่ย สาม กิโลกรัม ทีนี้ลงตรงเนี้ยหัวใจมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสังขยาไข่เนี่ยขายได้กำไรกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท หม้อแกงขายได้กำไรกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถามว่าโรงงานก็จะผลิตขนมชนิดแต่ละชนิดเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ทำให้เขาได้กำไรมากที่สุดนะขีดเส้นใต้เลยครับคำว่ามากที่สุดกำไรมากที่สุดนะครับ ไปท้ายข้อจำกัดของวัตถุดิบ เอาละพอเราดูโจทย์ตรงนี้ครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันขายอะไรเนาะเขาถึงมีกำไรมากที่สุดเนี่ยที่เขาได้กำไรกำไรก็ขายอะไรคำตอบก็คือ เขาขายสังขยาไข่กับขนมหม้อแกง อย่าไปเผลอบอกว่าขายไก่เป็ดขายกะทิขายน้ำตาลปึกนะครับ อะไรอะที่ทำให้เขาได้กำไร เราต้องไปอ่านโจทย์ดูดีๆนะครับกำไรเขาอยากได้กำไรมากหรือกำไรน้อยกำไรมากที่สุด เอาละครับ มันเจาะมาได้แล้วครับ อันดับแรกคือเป้าหมายที่เราจะวิเคราะห์ครั้งนี้คือเป้าหมายมากที่สุด อะไรมากที่สุดกำไรมากที่สุดกำไรมาจากไหนมาจากขยสังขยาไข่กับขายขนมหม้อแกงนะครับ อ่ะก็ไปทีละประเด็นอย่างนี้ครับ <coughs> อ่านี่ที่มาของกำไรครับ ก็คือไปขายสังขยาไข่และขนมหม้อแกง นะครับ ขายเท่าไหร่ นะครับจำนวนจำนวนนะไม่ใช่ราคา ขายจำนวนเท่าไหร่ คือถ้าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยนะครับไอ้หม้อ สังขยาไข่เนี่ยมันได้โลละสี่สิบบาทหม้อแกงมันได้โลละห้าสิบบาท คือถ้ามีของเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ เออก็ผลิตขนมหม้อแกงไปมันได้โลทั้งห้าสิบบาท แต่บังเอิญเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่ไง มันมันราคากำไรมันเยอะมันอาจจะใช้ทรัพยากรเยอะนะมันถึงได้กำไรเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ก็ต้องไปดูข้อจำกัดมันด้วย ได้กำไรจากไหนจากสังขยาไข่และขนมหม้อแกง นะครับ ขาย เท่าไหร่ ขายสังขยาไข่เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ไม่รู้หม้อแกงจำนวนเท่าไหร่ ไม่รู้ก็โจทย์มันก็อยากรู้ด้วยเห็นไหมอยากรู้อยากทราบอยากทราบว่าโรงงานเนี่ยเขาจะผลิตขนมแต่ละชนิดเท่าไหร่ ถึงจะได้กำไรมากที่สุดเออโจทย์ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ ในเมื่อไม่รู้แบบนี้ครับ แทนค่าแบบนี้เลยครับ เออฉันก็อยากรู้เพราะฉะนั้นให้จำนวนขนมสังขยาไข่เนี่ยเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง หม้อแกงเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ แล้วก็ลงมือได้เลยครับ โจทย์ข้อนี้ทั้งหมดทั้งเพที่เราทำเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะหาค่า เอ็กซ์ หนึ่ง กับหาค่า เอ็กซ์ สอง ฮะ ว่าเนี่ยไปตอบตรงนี้ครับ ว่าต้องผลิตสังขยาไข่จำนวนเท่าไหร่ เอ็กซ์ หนึ่ง หน่วยเนี่ยคือเท่าไหร่หม้อแกงจำนวนเท่าไหร่ เอ็กซ์ สอง หน่วยนี่แหละครับ คือจำนวนเท่าไหร่ นะครับ นี่เขาเรียกว่ากำหนดตัวแปรครับ กำหนดตัวแปรที่ต้องตัดสินใจ ทีนี้ไปดูเป้าหมายครับ เป้าหมายครั้งนี้คืออะไรครับ ตัวพายนี่แทนกำไรนะกำไรสูงสุด แม็กพาย นะครับกำไรสูงสุดกำไรมาจากไหนครับ มาจากการสังขยาไข่ฮะสังขยาไข่ได้กิโลละกี่บาทครับสี่สิบบาท หม้อแกงได้กิโลละกี่บาทครับสี่เอ่อห้าสิบบาทก็ใส่เข้าไปแบบนี้ จากนั้นไปดูวิธีการทำมันนะฮะ ในเรื่องนี้มันมีวัตถุดิบอะไรอยู่บ้างครับ ไข่เป็ด กะทิ น้ำตาลปึก อ่า นี่คือวัตถุดิบที่เขามี นะครับ แล้วมีจำกัดไหม มีจำกัดซะด้วยนะครับ มีไข่เป็ดอยู่จำนวนหนึ่ง นะครับ กะทิสิบหก ไข่เป็ดสิบหก น้ำตาลปึกสามสิบอ่ะ ก็มี มัน มันมีไม่ได้มากมายเนาะ มันมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ลองไปดูสังขยาไข่อะ เขาบอกว่าสังขยาไข่เนี่ยต้องใช้ไข่เป็ดเนี่ยสองกิโลกรัม นะครับ ใช้กะทิหนึ่งกิโลกรัม ใช้น้ำตาลปึกหนึ่งกิโลกรัม นั่นคือในการผลิตสังขยาไข่หนึ่งกิโลอะ ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ผลิตกิโลนะ แต่โลนึงอะ ต้องใช้ไข่เป็ดกะทิน้ำตาลน้ำตาลปึกประมาณนี้ หม้อแกงนะครับ <coughs> มาดูหม้อแกงครับ หม้อแกงใช้ไข่เป็ด นะครับหนึ่งกิโลกรัม นะครับ กะทิหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลปึกสามกิโล ครับ เราจะผลิตสังขยาไข่หม้อแกงจำนวนกี่ กี่โลก็แล้วแต่นะ นะครับ ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ต้องใช้ไข่เป็ดไม่เกิน สิบหก กิโล กำหนดไปแล้ว สิบหก กิโล ไม่เกิน ไม่เกินปั๊บใช้เครื่องหมายครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับไป ใช่ไหม น้อยกว่าได้ เท่ากับได้ แต่มากกว่าไม่ได้ นั่นคือความหมายของคำว่าไม่เกิน กะทิล่ะครับ ไม่เกิน สิบหก เช่นเดียวกัน เพราะว่ากะทิก็มีอยู่ สิบหก โล น้ำตาลปึกล่ะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ กิโล นั่นแหละ จะผลิตเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันต้องไม่เกินเหล่านี้นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขหรือข้อจำกัดครับ โอเค ถ้าแปลงโจทย์มาได้แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตั้งลำให้ถูกต้องแล้วล่ะครับ นะฮะ ก็ไปต่อได้ครับ ทีนี้จะไปต่อยังไงครับ วิธีการนะฮะ คือถ้าเราไม่ มันวุ่นวายมากนักเนี่ยนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เห็นอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เอามาใส่เลยครับ ช่องของ เอ็กซ์ หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ย ใส่ เอ็กซ์ หนึ่ง เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เอ็กซ์ สอง ก็ใส่เข้ามาเลยแบบนี้เลย อืม เอาเล่นแบบนี้ได้เลย แต่ความหมายของมันคืออย่างนี้อธิบายนิดหน่อย จะผลิตไก่ไอ้สังขยาไข่กี่กิโลก็ตามนะครับ หม้อแกงกี่กิโลก็ตามเนี่ยที่เราต้องการหาเนี่ย แต่รวมแล้ว รวมแล้วก็คือเอา สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วเนี่ย ต้องไม่เกิน สิบหก เพราะว่าไข่เป็ดบอกว่ากูมี สิบหก โล คุณจะเอาฉันไปใช้กี่โล เอาไปเถอะ เท่าไหร่ก็ได้ แต่ใช้กันแล้วเนี่ย อย่าเกินนะ สิบหก กิโล ความหมายคือประมาณนั้นนะฮะ กะทิก็เช่นเดียวกัน น้ำตาลปึกก็เช่นเดียวกันครับ ใช้ไปเท่าไหร่ก็ตาม แต่ต้องไม่เกิน สิบหก สิบหก สามสิบ ตามลำดับนะครับ พอเราได้ตารางแบบนี้ครับ ไปเขียนเป็นสมการนะ สมการแรกครับ สมการเป้าหมายครับ เป้าหมายก็คือกำไรสูงสุดของเรานี่แหละ มันก็จะเขียนสมการหน้าตามก็จะออกมาประมาณนี้ครับ แม็กพายเท่ากับ สี่สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบ เอ็กซ์ สอง นะ ลอกตรงนี้มาใส่ได้เลยครับทีนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขมี สาม เงื่อนไขครับ มี สาม เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกครับ ไข่เป็ดนะครับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง ใช่ไหม หนึ่ง ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบหก เงื่อนไขที่สอง กะทิครับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบหก เงื่อนไขที่สามนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก สาม เอ็กซ์ สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ นะครับ ก็มาจากตารางนั่นแหละนะฮะ โดยกำหนดว่า เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง มากกว่าศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ความหมายก็คือในเมื่อเอาไข่เป็ดกะทิอะไรมายำยำมั่วหมดแล้วมันก็ต้องออกเป็นขนมบ้างแหละเพราะฉะนั้นมันจะทำแล้วมันติดลบมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันทำออกมามันต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นเลยกำหนดว่า เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับอันนี้ประเด็นนี้มันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องกับกราฟที่มันจะไม่มีไม่มีค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เป็นลบนั่นเองกราฟเราก็จะได้เป็นแกนแกนแกนบวกอย่างเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดนะครับสมการนะฮะอันแรกให้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะเพื่อจะได้เรียกได้ง่ายนะครับที่เหลือสมการเงื่อนไขก็จะเป็นสอง สาม สี่อ่ะเรามีทั้งหมดสี่สมการนะครับเอาละครับทีนี้จากสมการเนี่ยเราต้องไปเขียนสมการเงื่อนไขเนี่ยนะครับให้มันเป็นเส้นให้มันเป็นพื้นที่เพราะฉะนั้นจากสมการไปแปลงเป็นจุดจากจุดลากเป็นเส้นจากเส้นกำหนดเป็นพื้นที่จากพื้นที่แล้วไปหาจุดยอดเนาะจุดตัดจุดยอดอ่ะประมาณนั้นครับจากสมการครับไปหาจุดครับทีนี้จุดที่อาจารย์จะให้หารอบนี้เนี่ยนะครับคือจุดตัดแกนนะดูในคลิปแรกนะครับว่าหาอย่างไรแต่คลิปนี้จะทำแบบสรุปนะอย่างเช่นสมการที่สองครับจุดตัดแกนของมันคืออะไรวิธีการเนี่ยนะครับให้เราใส่วงเล็บแบบนี้เข้าไปเลยนะครับวงเล็บศูนย์ตึดตึดตึดแล้ววงเล็บปิดวงเล็บเปิดแล้วก็ตึดตึดตึดแล้วก็ศูนย์วงเล็บปิดความหมายอย่างนี้คือกำหนดให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์แล้วไปหาที่ว่า เอ็กซ์ สอง เท่ากับเท่าไหร่กำหนดให้ เอ็กซ์ สอง เท่ากับศูนย์แล้วไปหาที่ว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับกำหนด เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ครับนะฮะเปลี่ยนอันนี้จะได้เห็นตัวชี้ชัดๆหน่อยกำหนด เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์พอกำหนด เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์พจน์นี้ทั้งหมดก็จะเป็นศูนย์เหลือแต่ เอ็กซ์ สอง ตัวเดียวน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบหกตอนนี้เราเราคิดว่าเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับไปก่อนนะครับสองคูณศูนย์เป็นศูนย์ครับ เอ็กซ์ สอง ก็เลยเท่ากับสิบหกนะ เอ็กซ์ สอง เท่ากับสิบหกไปนะครับต่อไปครับในสมการเดิมนะครับรอบนี้เมื่อกี้เราให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นศูนย์ใช่ไหมครับรอบต่อไปให้ เอ็กซ์ สอง เป็นศูนย์บ้าง เอ็กซ์ สอง เป็นศูนย์ก็คืออันนี้เป็นศูนย์เราลองทายดูสิครับถ้าตัวนี้เป็นศูนย์แล้วนะฮะตัวนี้เป็นศูนย์ไม่มีนะตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้เป็นศูนย์ปึ๊บไม่มีมันก็จะเหลือเหลือสอง เอ็กซ์ หนึ่งเท่ากับสิบหกเพราะ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเดียวเอาสองไปหารตลอดก็จะได้เท่ากับแปดนะฮะต่อไปครับ มาสมการที่สามนะครับตอนนี้ไอ้ x หนึ่งเป็นศูนย์สมการนี้ไม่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 ยากเอาลองดูนะ x หนึ่งเป็นศูนย์ นะครับ x หนึ่งเป็นศูนย์อ่าแล้วพอ x หนึ่งเป็นศูนย์แล้ว x สองเป็นเท่าไหร่ก็ไปแทนเลยครับ x หนึ่งเป็นศูนย์ตัดทิ้งเลยครับตัวนี้ไม่มีเพราะฉะนั้น x สองตัวเดียวก็จะเท่ากับสิบหกครับ แล้วถ้า x สองเป็นศูนย์ล่ะ x หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบหกครับ ต่อไปครับมาดูสมการนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับแทน x หนึ่งเป็นศูนย์ทีนึงแทน x สองเป็นศูนย์ทีนึงแทน x หนึ่งเป็นศูนย์ก่อนพจน์นี้ไม่มีเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสาม x สองเท่ากับสามสิบ เพราะฉะนั้นถ้า x หนึ่งเป็นศูนย์ x สองก็เป็น สิบ และถ้า x สองเป็นศูนย์ วงเล็บหลังครับเป็นศูนย์ ก็เหลือ x หนึ่งตัวเดียว เท่ากับเท่าไหร่ฮะ สามสิบไป นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทดมากเนี่ยเขียนวงเล็บแล้วก็ เอาเอาวงเล็บหน้านี่ให้มันศูนย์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  x x หนึ่งหมดเลยแล้ววงเล็บหลังก็ให้ x สองเป็นศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับ เอาละครับทีนี้พอเราได้จุดมา สมการละสองจุดสองจุดเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ รู้จุดสองจุดครับลากเส้นตรง ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้ได้เลย นะครับอ่ะเขียนกราฟขึ้นมาแบบนี้ก่อนเวลาเราจะเขียนกราฟนะครับ บางทีเรากำหนดสเกลยากใช่ไหมให้เราดูอย่างนี้นะครับดูดูค่า x หนึ่ง ค่า x หนึ่งเนี่ยเป็นศูนย์ ศูนย์ ไอ้ข้างหลังนี่ x หนึ่งเป็นแปด สิบหก สามสิบเพราะฉะนั้นแกน x หนึ่งตรงเนี้ย แกน x หนึ่งตรงเนี้ยเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยนะครับคือสามสิบ นะฮะตรงเนี้ย ใส่ไปเลยสามสิบ แล้วค่อยแบ่งเอาครับสามสิบแบ่งมาเหลือสิบ ยี่สิบอะไรก็เดี๋ยวค่อยแบ่งสเกลเอาได้ มันประมาณเอาได้มันใส่สามสิบไปก่อนเลยตรงนี้ ครับ ส่วน x สองมากที่สุดเป็นเท่าไหร่ครับมีสิบหก สิบหกมีสิบ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อ่ะ สิบหก สิบหก สิบ สิบหกฮะมากที่สุดสิบหกเพราะฉะนั้นเราก็กำหนดไปเลยครับของเราเลขเราสิบหกเราอยู่แถวนี้นะ อ่าถ้าเป็นแบบเนี้ย นะครับ เวลาเราลากเส้นลากอะไรมันจะไม่เลยแกน นะครับ เอาละทีนี้เราเห็นแล้วครับนี่แกน x สองของเรานี่แกน x หนึ่งของเรานะครับ ตอนนี้เราจะพลอตจุดแล้วครับ เราจะพลอตจุดต่างๆนะครับเอาเอาทีละเส้นเลยเอาจะเส้นเส้นสีแดงนี่ก่อนครับ ศูนย์ สิบหกอยู่ตรงไหนครับ x หนึ่งเป็นศูนย์ x สองเป็นสิบหกครับ x หนึ่งเป็นศูนย์นะ x หนึ่งเป็นศูนย์แต่แถวนี้ x หนึ่งเป็นศูนย์ แล้ว x สองเป็นสิบหกครับก็ต้องลากขึ้นไปครับมีค่า x สองอย่างเดียว นี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะ อืม ตรงนี้ ต่อไปจุดแปดศูนย์ครับ เอ็กซ์ หนึ่งเป็นแปดครับ ตอนนี้ เอ็กซ์ หนึ่งเป็นศูนย์ตรงนี้นะ ลากไปเรื่อยๆแล้วครับ โอ สิบ อยู่แถวนี้ครับ เพราะฉะนั้นแปดต้องอยู่แถวๆตรงนี้ครับ หนึ่งเป็นแปด นะครับ อ่าได้แล้วครับ จุดสีแดงสองจุดครับ ลากเส้นแรกได้แล้วครับ นี่คือสมการ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง น้อยกว่า สิบหก คือเส้นแดงนี้ ต่อไปเส้นที่สองก็ทำแบบเดียวกันครับ ศูนย์ สิบหก อยู่ตรงไหนฮะ เนี่ยที่เดิมแหละ ศูนย์ สิบหก นะครับ สิบหก ศูนย์ อยู่ตรงไหนครับ อ่า อยู่ตรงนี้ครับ ลากเส้นครับ ได้แล้วครับ เส้นสีเขียวฮะ ต่อไป ศูนย์ สิบ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ครับ ศูนย์ สิบ ฮะ สามสิบ ศูนย์ ครับ อยู่นี่ฮะ สามสิบ ศูนย์ ลากครับ เส้นสีน้ำเงิน นะครับ เราก็จะได้เส้นสามเส้นเรียบร้อยครับ นะครับ จากนั้นครับ เมื่อได้เส้นสามเส้นแล้ว เครื่องหมายมันน้อยกว่านะ เครื่องหมายน้อยกว่า แสดงว่าพื้นที่ที่ต้องการเนี่ยอยู่ใต้เส้นนะครับ พื้นที่ที่ต้องการอยู่ใต้เส้น พื้นที่ พื้นที่ของแต่ละเส้นก่อนนะครับ จะอยู่ใต้เส้นนะฮะ แต่ถ้าพื้นที่ร่วมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อ่ะ พื้นที่ที่ต้องการอยู่ อ่ะ เส้นสีแดงครับ พื้นที่ที่ต้องการคืออยู่ใต้เส้นสีแดงนี่ นี่คือใต้เส้นนะครับ เพราะว่าเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับอยู่บนเส้นนะ แต่เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับอยู่ใต้เส้นครับ ใต้เส้นสีแดงฮะ ใต้เส้นสีเขียวอยู่ตรงนี้ครับ ใต้เส้นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ฮะ นะครับ เห็นไหม สามใต้นะ ใต้เส้นสีแดง ใต้เส้นสีเขียว ใต้เส้นสีน้ำเงิน แต่พื้นที่ที่เราต้องการคือพื้นที่ร่วมฮะ พื้นที่ร่วมคือต้อง ต้องอยู่ใต้ทั้งสามเส้น อยู่ใต้เส้นสีแดงด้วย ใต้เส้นสีน้ำเงินด้วย ใต้เส้นสีเขียวด้วย สังเกตนะครับว่ามันมีพื้นที่สีอยู่แหละ แต่บาง บาง บางจุดมันอยู่ใต้เส้นเดียวบ้าง สองเส้นบ้าง ไม่ทั้งสามเส้น ทั้งสามเส้น ทั้งสามเส้นมันจะมีพื้นที่อยู่แค่นี้เอง เนี่ยคือใต้ทั้งสามเส้นเห็นไหม พื้นที่บริเวณนี้ใต้เส้นสีน้ำเงิน ใต้เส้นสีแดง ใต้เส้นสีเขียวทั้งหมดนะครับ พอได้แบบนี้ปั๊บ ขั้นตอนต่อไปก็ลองดูจุดยอดก็คือจุดมุมนั่นแหละนะครับ รูปนี้มีสี่มุมอีกแล้วนะครับ มุมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุม แต่มุมศูนย์ศูนย์นี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เรามาดูแต่ละมุมนะฮะว่ามันมีจุดอะไรอยู่ จุดอะไรอยู่บ้าง จุดแรกคือจุด A ตรงเนี้ย ค่าเป็นเท่าไหร่ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นศูนย์ เอ็กซ์ สอง เป็นสิบนะครับ ถ้า ถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูตอนที่เราเขียนกราฟตอนแรกครับ จุดที่สอง จุด B ครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นแปดฮะ เอ็กซ์ สอง เป็นศูนย์ มันอยู่บนเส้นแกน เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย เอ็กซ์ สอง เป็นศูนย์ นะครับ จุดศูนย์ศูนย์ไม่ต้องคิดนะ ต่อไปจุดที่สามครับ จุด C เอาละมันมาตัดกลางอากาศแบบเนี้ย ไม่รู้ไม่รู้จุดนี้คือจุดอะไรนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ x หนึ่งเท่าไหร่ ไม่รู้ x สองเท่าไหร่ มันประมาณได้แหละเนี่ยมันไม่ถึงแปดหรอกมันอยู่แถวๆเนี้ยนะครับสี่ห้าอะไรประมาณเนี้ยอ่า แต่เราก็ไม่รู้นะมันประมาณสเกลเราไม่ละเอียดพอก็ต้องไปหาครับ เราก็ต้องดูครับว่าไอ้จุด C มันใครตัดกับใครวะอ๋อมันเป็นเส้นสีน้ำเงินตัดกับเส้นสีแดงนะครับ เห็นไหมมันเป็นจุดตัดระหว่างเส้นน้ำเงินเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้สมการสองเส้นนี้นะครับ เพราะที่จุดตัดเนี่ย x หนึ่งก็ต้องเท่ากัน x สองต้องเท่ากันเรามาแก้สมการได้ เอาละวิธีการแก้สมการครับ ต้องทำให้ตัวแปร มันมีตัวแปรอยู่สองตัวนะ x หนึ่ง x สอง x หนึ่ง x สอง เอ่อเราต้องทำให้มันหายไปสักตัวหนึ่งทำอย่างไรให้หายครับ ให้หายครับก็คือทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันก่อน แล้วก็จับลบกัน อย่างเช่นในกรณีนี้ครับอาจารย์เอาสมการที่สี่นะ สังเกตตรง x หนึ่งไว้นะครับ x หนึ่งมันมีอยู่อันเดียว x หนึ่งเดียว ข้างบนมันมีสอง x หนึ่งเพราะฉะนั้นก็เอาสมการที่สี่เนี่ยคูณสองเข้าไป เขียนแบบนี้หมายถึงว่าคูณสองตลอดเลยนะ ทุกพจน์นะครับหนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์นะครับ เอาสองเข้าไปคูณนะก็จะได้สอง x หนึ่งนะสองเข้าไปคูณ เอาสองเข้าไปคูณก็จะเป็นหก x สองเอาสองเข้าไปคูณก็เป็นหกสิบใช่ไหมนี่หมายถึงว่าเอาสองคูณตลอดนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะฮะจากจากนั้นยังไงต่อดีครับ เราเจตนาของเราคือจะทำให้ x หนึ่งมันหายไปเพื่อให้เหลือ x สองตัวเดียวมันจะได้มันจะได้หาค่าได้นะฮะอ่ะตั้งเป็นสมการที่ห้าจากนั้นก็จะเอาสมการที่ห้าเนี่ยครับสมการเนี้ยไปลบกับใคร อย่าไปลบกับสี่นะลบกับสี่ไม่มีผลเลย ต้องไปลบกับสองครับ ไปลบกับสมการที่สองฮะอ่ะยกลงมาไปจะได้ลบกันง่ายๆหน่อย วิธีการลบครับตั้ง x หนึ่งให้ตรง x สองให้ตรงกัน ตั้งค่าคงที่ให้ตรงกัน แล้วก็บวกลบลบกันตามปกติเลย ดึง x หนึ่งลงมานะครับ แล้วก็เอาสองลบกับสอง สองลบกับสองมันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์คูณ x หนึ่งสังเกตว่าตรงนี้ไม่มี x หนึ่งแล้วครับ เพราะว่ามันลบกันแล้วมันได้ศูนย์ ศูนย์คูณ x หนึ่งก็เป็นศูนย์ หก x สองลบกับ x สองห้ามไปลบแล้วเหลือหกนะครับเดี๋ยว x สองลบ x สองนะ x สองดึงลงมาก่อนครับ เป็น x สองแล้วที่เหลือก็คือเอาหกลบกับไอ้ตรงเนี้ยมันหลบอยู่นี่คือเลขหนึ่งนะนะครับหนึ่ง x สองนะครับ ตรงเนี้ยตรงนี้คือเลขหนึ่งนะครับหกลบหนึ่งอะเหลือห้าแล้วก็หกสิบลบสิบหกครับ เหลือสี่สิบสี่ไปต่อครับหา x สองตัวเดียวว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ว่า x สองตัวเดียวก็เอาห้าไปหารนะครับสี่สิบสี่ก็จะได้ แปดจุดแปด เอาละเราได้ x สองมาเรียบร้อยแล้วครับ จุด C ของเรานะเมื่อกี้นี่นะครับ จากนั้นเราไปหา เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ หาอย่างไรครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เนี่ยมันเป็นลูกของสมการที่สอง นะ พ่อมันสมการที่สอง แม่มันสมการที่สี่ แม่เลี้ยงมันสมการที่ห้าเนี่ยมันเป็นลูกของพวกเนี้ยสามตัวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเอามันไปแทนลงในใครก็ได้สามตัวนี้ แต่เวลาเราแทนเราเลือกตัวที่มันง่ายๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นสมการสองนี่ก็ง่ายไม่มีสัมประสิทธิ์ สมการสี่นี่ก็ง่าย มันสัมประสิทธิ์มันที่ เอ็กซ์ หนึ่ง มันก็ไม่มี ดังนั้นไปแทนตรงไหนก็ได้ครับ อาจารย์เอาไปแทนในสองนะครับ เอา เอ็กซ์ สอง เนี่ยไปแทนลงในสอง อ่ะก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง สอง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ บวก เอ็กซ์ สอง แทนแล้ว แปดจุดแปด เท่ากับ สิบหก ครับ ทำยังไงต่อครับ แปดจุดแปด อยู่ฝั่งนี้เป็นบวกย้ายไปฝั่งนู้นครับ เป็นลบฮะ ก็ สิบหก ลบ แปดจุดแปด ก็จะเหลือ เจ็ดจุดสอง เหลือ เจ็ดจุดสอง นะครับ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ดึงลงมา สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดจุดสอง ครับ ถ้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเดียวล่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอาสองไปหารตลอดนะครับ สองหารฝั่งนี้ก็จบ เหลือ เอ็กซ์ หนึ่ง หารฝั่งนี้ก็เหลือ สามจุดหก ครับ ได้แล้วครับ จุด เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สามจุด นะครับ เวลาเขียนจุดพิกัดนะครับ ให้เราเขียน วงเล็บ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แบบนี้นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ ไม่ใช่ได้ สามจุดหก มาทีหลังแล้วไปเขียน สามจุดหก ไว้หลังนะ สามจุดหก มันคือ เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ แปดจุดแปด มันคือ เอ็กซ์ สอง อยู่ข้างหลังแบบนี้ นะครับ เอาละครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราได้จุดยอดตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ เป็น จุด C เนี่ยคือ สามจุดหก กับ แปดจุดแปด เมื่อกี้ นะครับ ความหมายของมันก็คือ ถ้าผลิตณจุดนี้ นั่นหมายความว่าสังขยาไข่สังขยาไข่เนี่ยผลิตศูนย์หน่วยไม่ผลิตเลย ผลิตแต่ขนมหม้อแกงอย่างเดียวสิบ อ่า ที่จุด B ทำแต่สังขยาไข่ได้อย่างเดียว ขนมหม้อแกงไม่ทำเป็นศูนย์ นะครับ นอกเหนือพื้นที่สีม่วงเนี่ยผลิตไม่ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนไข่บ้างจำนวน กะทิจำนวนน้ำตาลมันเกิน มันผลิตไม่ได้ มันผลิตได้อยู่ในช่วงของสีม่วงนี้ ส่วนที่จุด C หมายถึงว่าผลิตสังขยาไข่เนี่ย สามจุดหก กิโล หม้อแกง แปด กิโล เพราะฉะนั้นคำว่า เอ็กซ์ หนึ่ง คืออะไรอ่ะ ก็ที่เรากำหนดไว้ตอนแรกเลยครับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือสังขยาไข่ เอ็กซ์ สอง คือจำนวนที่เราทำขนมหม้อแกง นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละจุดเนี่ย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ตัวเป็นตัวแทนของสังขยาไข่ขนมหม้อแกง นะครับ ทีนี้กลับไปที่ เป้าหมายเขานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบสามจุดนี้นะครับ เป้าหมายมันบอกว่า สังขยาไข่เนี่ยมันได้โลละสี่สิบบาท หม้อแกงได้โลละห้าสิบบาท นะครับ สามจุดนี้ผลิตได้หมดอยู่บนพื้นที่ที่เป็นไปได้ อยู่บนจุดยอดที่เป็นไปได้ นะครับ แต่จุดไหนล่ะที่ได้กำไรมากที่สุด ก็คือความหมายก็คือจะผลิตขนมสังขยาไข่เนี่ยหรือ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยกี่กิโลนะครับ หม้อแกงกี่กิโล ถึงจะทำให้ได้กำไรมากที่สุด เราก็ลองแทนดูครับ จุดที่เป็นไปได้มีอยู่สามจุดฮะ จุดแรก หม้อแกง อ่ะ สังขยาไข่ ศูนย์กิโล หม้อแกง สิบกิโล สี่สิบบาท ผลิต ศูนย์กิโลก็เป็นศูนย์ กำไรกิโลละห้าสิบบาท ผลิต ห้าสิบกิโล เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็ถ้าเราทำเราผลิตณจุดเนี้ย เราจะได้กำไร ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปลองผลิตที่จุด B ดูสิ จุด B คือผลิตขนมสังขยาไข่ แปดกิโล แต่ไม่ผลิตหม้อแกงเลยนะครับ สังขยาไข่ แปดกิโลก็กิโลละได้กำไรกิโลละสี่สิบบาท ส่วนหม้อแกงไม่ผลิตก็เป็นศูนย์ ห้าสิบคูณศูนย์เป็นศูนย์ ก็จะได้สามร้อยยี่สิบบาท โอ้กำไรไม่เยอะเลยจุดนี้ ณ จุดจุดนี้ เอาเรามาดูจุด C ครับ จุด C ความหมายของมันคือผลิตสังขยาไข่เนี่ย สามจุดแปด หม้อแกง สามจุดหก หม้อแกง แปดจุดแปด ลองดูซิว่ากำไรเท่าไหร่นะครับ ก็ สี่สิบคูณสามจุดหก เข้าไป ห้าสิบคูณกับ แปดจุดแปด ครับ ซึ่งปรากฏว่าเฮ้ยตรงจุดนี้ได้กำไร ห้าร้อยแปดสิบ บาท กำไรต้องการมากหรือน้อยล่ะครับ กำไรต้องการมากครับ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะผลิตตรงไหนฮะ นี่ฮะ จุดที่กำไรสูงสุดครับ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ สรุปได้ว่าผลิตสังขยาไข่เนี่ย สามจุดหก หน่วยก็เป็นกิโลแล้วนะครับ หม้อแกงเนี่ย แปดจุดแปด กิโล ซึ่งจะได้กำไรสูงสุดหรือ ห้าร้อยแปดสิบ บาทครับ โอเคครับ นี่คือในกรณีเป้าหมายสูงสุดครับนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปเจอในกรณีเป้าหมายต่ำสุดนะครับ หรือเป้าหมายน้อยที่สุดนะฮะว่าว่าวิธีการคิดเป็นยังไง ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ดีครับ